เออ เอ้ยลองกินอะไรบาปๆบ้างปกติ มีแต่กินถามว่ากินของมีเพื่อสุขภาพก็กินบ้างแต่ ปก ที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ ได้กินอาหาร อะไรล่ะอาหาร จะเรียกอะไรอ่ะขนมขบเคี้ยวที่ไม่ค่อยมี อะไรล่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีไม่ได้เป็นของดีต่อสุขภาพ แล้วก็น้ำน้ำอัดลมด้วย งานนี้ก็เลย ลองดู กินคู่กันอ่ะหล่นอีกอ่ะบันเทิง ลองกินดูเฉยๆว่าเฮ้ยมันโอเคไหม เนี่ยผ้ามาเช็ดก่อน ใส่แก้วแล้วดื่มผ่านปากนี่แหละยกดื่ม จะได้ อันนั้นมันจะได้ อรรถรสในการกินหรือเปล่าเพราะ เพราะว่า เคย เคยทำมาแล้วกิน อะไรล่ะมันฝรั่งทอด กับน้ำอัดลมมันเป็นอะไรที่อร่อยมากนะ แต่เลยแล้วมันส่วนตัวชอบแผ่นใหญ่ เพราะมันเป็นอะไรที่ มันมี มันจะเรียกอะไรถ้าจะพูดเป็นภาษาไทยก็คือมีผิวผิวสัมผัสที่แตกกว่าผิวเรียบแผ่นเรียบ แต่ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษคำอังกฤษคำอ่ะก็ มี texture ที่แตกกันแหละเออที่ถูกมันมันมี texture ที่ถูกใจ เวลากินแล้วมันสัมผัสถึงความอร่อยมากยิ่งขึ้น อ่าเรียบร้อย คงจะกินมือใช้มือกินเนี่ยแหละมือข้างหนึ่งอีกมือข้างหนึ่งอาจจะ ถ้า มีอะไรแปลกๆก็อีกข้างซ้ายพอพอหยิบแบบไม่เปื้อนได้ ต่อมาก็ เปิดน้ำอัดลม ยี่ห้อดัง โอเค อ่าเรียบร้อย มันจะได้อรรถรสมีเสียงซ่าๆเออ โอเคคงจะกินหมดเร็วภายในยี่สิบนาทีหรือมั้ง นี่ก็สิบห้านาที อ่ะลองกินชิ้นแรกก่อน อืมไม่ได้แย่ ไม่แย่มีเสียงรถนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ผัดผ่านมือถือ อืม อืม อร่อย ของโคตรดี รู้สึกมีความสุขขึ้นมาเยอะเลย ถึงแม้จะเป็นอาหารที่ ถ้ากินบ่อยๆ มันจะเสียผล อ่า มีผลเสียต่อสุขภาพ แต่พอดีว่านานๆทีกิน มาคิดว่าอาจจะกินสัปดาห์ครั้งหนึ่งมั้ง ไม่ก็สองสัปดาห์ครั้ง ถัดไปนี่ผมอาจจะลองแปลกนิดนึง อาจจะเป็นไปร้าน ทำ เคบับมั้ง เคบับ แล้วมันจะมีไส้ของเขา คือผมจะซื้อเคบับมาแหละ มันอัน อันคล้ายๆแป้งโรล แล้วจะมีเนื้อ มีผักอะไรพวกนู้น มี มีซอส แล้วผมจะซื้อเลมาในสัปดาห์ถัดไปนะ ไม่รู้นะ สัปดาห์ถัดไปหรือสองสัปดาห์ถัดไปอ่ะ อาจจะเรียกว่าขั้นถัด ขั้นถัดไปจะง่ายกว่า เพราะมัน ครั้งต่อไปอ่ะ กินครั้งต่อไปผมจะลองแบบ เออ เอาเลมาใส่ไส้ของเคบับมาอะไรประมาณนี้ ลองดูเฉยๆโคตรมีความสุขเลย แม้จะไม่สุข เหมือนตอนกินครั้งแรกเท่าไหร่ เพราะ ไอเดียเนี้ย มันได้จากอนิเมะเรื่องนึงที่ตัวละครมัน ถ้าอยู่นอกบ้านมันจะเป็นสาวที่แบบดู perfect แต่พออยู่ในบ้านปุ๊บมันกลายเป็นเด็กนี้ตัวปัญหา และปัญหาที่เธอ แน่หนึ่งในที่ผมอยากเออไม่ใช่สิบอกมันมีฉากหนึ่งที่ตัวละคร ดังกล่าวนะ เอา มันฝรั่งทอดแบบถุงแล้วก็น้ำอัดลมมาดื่มคู่กันอร่อย ตัวละครมันฟินผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันใช่เหรอก็เลยลอง นัดกับเอ่อคุยลอง ลองทำกับเพื่อนดูเอ้ยไม่ใช่ลองลองทำพร้อมกับเพื่อนนะ พอกินไปก็ อร่อย จริงๆอันนี้จะเป็นรส รสไปทางเปรี้ยวๆเผ็ดๆมันผมอะพอดีพอเจอแบบลดราคามาก็เลยคือมากินดู ดันเป็นแบบ รสเปรี้ยวๆเผ็ดๆมันก็เลยไม่ได้ช่วยอะไรมากถ้ามันเป็นรสแบบ อะไรล่ะ รสรส original มันอ่ะมันจะมีความเค็มๆอ่ะอืมมันโอเคแต่มันไม่หมดแล้วไง ก็เลย อ่ะเอานี้แทนลองดู ได้รสชาติไปอีกแบบหนึ่ง อืมอร่อยแฮะ ถึงจะบาปก็เถอะ ฮ่า น่าจะสักยี่สิบนาทีช่างแม่ง <laughs> โทษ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  เราก็เถื่อนเกินเราก็เถื่อนเกินไปแบบ ปล่อยจอยปุ๊บเราเถื่อนเลยอะไรอย่างนี้มันก็ไม่เชิงหรอกมัน มีบางอย่างแหละมันเครียดบ้างเราก็ไม่ได้รับการปลดปล่อยอะไรประมาณนี้ ความกดดันด้วย เออพูดอะไรไม่ควรจริงๆอ่ะ ไม่ควรพูดไม่ใช่ไม่ควรพูดเผื่อคนมันทำตามอะไรประมาณนี้เราก็กังวลอะไรหลายอย่าง ของคนมง ถามว่ากังวลไหมก็ละกังวลแหละมันก็เป็นเรื่องจะบอกเป็นเรื่องธรรมดาก็ไม่ได้เพราะ ผมเคยผ่านจุดที่แม่งไม่กังวลเลยไม่ โทษโทษโทษ ผมเคยผ่านจุดแบบ มันเป็นจุดที่แบบรู้สึกว่าไม่มีอะไรเลยแบบไม่ได้กังวลเลยคือแบบปล่อยจอยสุดๆอ่ะ แต่ผลที่ได้คือมันก็ทำให้ผมแบบไม่ประสบความสำเร็จในด้านไอ้ไม่ประสบความสำเร็จในการทาง ไม่ใช่สิ การปล่อยจอยมากเกินไปมันทำให้ผม ไม่ประสบอ่าล้มเหลวในการศึกษาแต่ถามว่าจบไหมก็จบแต่เหนื่อยเหนื่อยจริง ก็เลยพอมาอยู่ปัจจุบันแล้วเราก็เริ่มมีความกังวลมากขึ้นมีสิ่งที่เรียกว่าแบกรับการอ่าแบกรับภาระ หลายอย่างถึงแม้เราอาจจะไม่ได้ทำได้ดีในแบบคนอื่นเขาที่อ่าในแบบคนอื่นที่เขาจะเป็นหรือ คนส่วนใหญ่คิดว่ามันควรจะเป็นแบบนี้คนในอายุอายุขนาดนี้แล้วมันควรจะ มีแบบนี้แล้วมีแบบนั้นแล้วและปัญหาคือ ผมไม่ได้ไปถึงจุดนั้นไงแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ย เราเป็นแกะดำหรือเป็น ความล้มเหลวของสังคมหรือเปล่า จนกระทั่งมันก็น่าคิดไง อืม ถึงก็บ่นเลยพอดี จริงๆจะมาเร็วกว่านี้มาประมาณสักคือ เสียเวลาสิบห้านาทีคือมันทำคลิปใกล้เสร็จแล้วแต่ทำเป็น short นั่นแหละ ทำ short บัวใครอีกอันนึง ก็ประมาณสามสิบนาทีแหละแต่แค่ว่าหาเสียงเสียเวลาหาเสียงหาหา resource อะไรประมาณนี้ หา access มาทำก็สนุกดี แต่ก็อัปโหลดเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ ไปดูกันได้เป็นจิฮิโร่เนาะในบัวใครก็ทำเพื่อ หวังว่าจะเปิดได้ได้ตัวละครตัวนี้บ้างมันเป็นการอารมณ์เหมือนเป็นทำพิธีอะไรสักอย่างเพื่อที่จะได้ตัวละครนั้นมา มันจะมีหลายคนแบบอ่าวาดรูปตัวละครตัวนี้ใครเป็นสายวาดก็วาดตัวละครตัวนี้เผื่อแบบวาดเสร็จปุ๊บเปิดได้ปั๊บอะไรประมาณนี้บางคนก็ใช้วิธีหลายๆแหละ ผมก็เลยลองทำวิธีวิดีโอนี้ดูเผื่อมันจะได้ ส่วนวิดีโอลิโอร้อนแรงนั้นผมทำในการส่งเข้าประกวด Content Creator ของบัวคาย Official ไทยเฉยๆก็เลย เป็นอะไรที่สนุกดีแต่ตัวคลิปมันจะไม่มี จะไม่ใช่มันจะไม่มีดนตรีหรือ Sound Effect ใดๆเพราะผมเกรงใจเรื่อง เรื่องนั้นเรื่องเรื่องลิขสิทธิ์เผื่อแบบเอา soundtrack บัวใครมาปุ๊บเผื่อมันติดเรื่องลิขสิทธิ์อีก คือกว่าจะขอก็คิดว่าส่วนผมคิดว่ากว่าจะขอมันจะ มีปัญหาอะไรประมาณนี้ ใช้เวลานานอ่ะ ตอนนั้นนะคือผมเพิ่งสอบ สอบอ่าข้าราชการเสร็จอ่าก็ถือว่าทุ่มสุดตัวเหมือนกันแต่ทุ่มในแบบของผมนะแต่ไม่ได้แบบ ก็พยายามหาอ่ะทางง่ายๆคือผมติดสอบเขาพอไปทบทวนบทเนื้อหาเยอะไปหน่อย จนลืมไปว่าเอ้ยมันมีคอน ให้ส่งทำคอนเทนต์ของประกวดส่งเข้าประกวดสำหรับเกมวัวค่ายอยู่ ซึ่งพอผมสอบเสร็จปุ๊บผมมีเวลาประมาณสี่วัน ทำจริงสองวัน ทำเสร็จปุ๊บอัปโหลดมาในวันที่เจ็ดปุ๊บผมก็ โดดไปเล่นอ่า Battlefield หก Open Beta เลย แล้วก็เปื่อยยามหนึ่งเกือบ หนึ่งสัปดาห์ ก็คิดในใจว่าเอ้ยพอทำคลิปนั่นเสร็จแล้วแล้วมันมีคน อาจจะเป็นเพราะว่าคอมมูของวัวใครมันมัน มันเป็นคอมมูที่ดีคนเยอะอะไรประมาณนี้คนเล่นเยอะ ก็เลยมีคนมา subscribe บ้างมีคอมเมนต์บ้างมีถูกใจเยอะบ้างโอ้ ประมาณพันวิวแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย เฮ้ยเราต้องทำเรื่อยๆเพื่อไม่ใช่ทำเพราะ เรารู้สึกว่าเอ้ยเราพอจะมีความสามารถบ้างนิดนึง ก็เลย ทำก็ผลก็เลยมาตอนนี้ก็เลยรู้สึกผิดเล็กน้อยว่าเอ้ยทำไมเรา ทำคลิปช้าอะไรประมาณนี้พอเราเปื่อยพอทำทำเสร็จปุ๊บทำอะไรบางอย่างเสร็จปุ๊บเปื่อยเลย หน้าตาสิรีบกินให้หมดดีกว่า <laughs> เยี่ยมเลย ต่อไปก็ช่วงเปื่อยกินละ จริงๆจะพูดเรื่องหลายเรื่องอ่ะ อืม ถ้าพูดตรงๆมันก็ไม่ได้แย่แล้ว อืม คือจริง น่าคิดอยู่ว่าเออ ความ ถ้าได้ไหมดีกว่านี้เนี่ยบันเทิงเลย <laughs> ทุกอนู คือ เออจะพูดถึง อี เอฟ หกดีไหมเนี่ยเพราะก็เคยโพสต์ใน ในเฟซกับทวิตของตัวเองไอ้ใน X ของตัวเองละ ก็เลยแบบ เดี๋ยวค่อยพูดทีเดียวค่อยมานั่งบ่นทีเดียวแล้วกันเพราะรู้สึกว่า เพิ่งจบ Open Beta รอบสองไปแต่ผมกลับรู้สึกว่ามัน มันเหมือน nostalgia มากกว่า เหมือนได้กลับไปเล่นภาคสามภาคสี่ครั้งแต่ที่มันมันมีกราฟิกที่ดีขึ้น แล้วก็คอขวดแม่งโคตรบันเทิงเลยเจอคอขวด หมายถึงว่าปัญหาคอขวดที่ ซี พี ยู กินมากกว่าทำงานมากกว่า จี พี ยู อ่ะ โคตรปวดหัวเลย คือมาหัวร้อนกับ performance มากกว่าหัวร้อนกับเกม พอเล่นเกมปุ๊บมัน แพ้ชนะก็ช่างหัวมันอ่ะคือมันนั่งดู performance แล้วแบบอือหือ จะอัดวิดีโอลงยังไงเนี่ยคืออยากอัดมากแต่มันติดเรื่อง performance แต่แบบบางทีแบบ Open Beta มันมีปัญหาอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยก็นั่งสันนิษฐานอะไรอย่างว่าอาจจะเป็นเรื่อง Windows สิบเอ็ด บ้าง ไดรเวอร์การ์ดจอไม่เต็มประสิทธิภาพบ้างอะไรประมาณนี้ หรือเรื่อง Anti Cheat ของเขาที่โฆษณานั่งหนาว่าจะปราบโกงได้มันก็ปราบโกงได้จริงแต่ อืม มันไม่มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้แล้วเหรอที่มันต้องมา มันไม่มีวิธีอื่นเหรอที่มันแบบมันไม่มีวิธีอื่นที่มันดีกว่านี้เหรอที่มันจะทำ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ทำ anti cheat ที่มันมา ทำให้ประสิทธิภาพ การใช้ของมันลดลงอ่ะ คือเคยเห็นเรื่อง kernel เออ anti cheat ระดับ kernel ก็มีปัญหาเรื่องกินนิดนึง แต่ถ้าเป็นคอมสเปคเปล่าเนี่ยมันชัดเจนเพราะตอนนั้นอ่ะคอมเก่า แรมแปดกิกแรมแปดกิกอ่า Intel Gen สี่ G เอ่อ จี ที เอ็กซ์ แปดห้าศูนย์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ เอ็ม อ่าโน้ตบุ๊กสิบปีที่แล้ว เล่น L ลำบากมากเลยคือจริงๆอ่ะตัวเกม L มัน L League of Legends อ่ะมัน มันไม่กินสเปคมันมากินสเปคที่ Vanguard มันมันก็เลยแบบอนาถ โคตรอืดเลยตอนนั้น ก็เลยมันก็คือ anti cheat ที่เห็นว่าเขาเล่าว่ามัน ทำปกป้องระดับ kernel ก็คือสะพานระหว่าง อ่าฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์มั้งอ่าเอาที่เขาเข้าใจนะ ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน มันก็เลยแบบอ้าวทำไมมันเข้ายิ่งขนาดนั้นคือ จนกระทั่งผมคิดว่ามันไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอที่มันจะต้อง ต้องใช้ คือ มันมันมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหมที่แบบไม่ต้องมาใช้โปรแกรม อะไรที่มันยุ่งยากขนาดเนี้ย คือมันก็ดีแต่มันก็ไม่ได้ปกป้องร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่อืม เหนื่อยจริงๆก็ปรับทัศนคติคนก็ไม่เร็วไม่ก็ทำให้คนมันเบียวกับจักรวาลนั้นเลย ง่ายกว่า คือ Battlefield มันก็น่าเบียวเลยตอนเวลาเรา เราชุบเพื่อนนะมันมีระบบลากเพื่อนไปชุบด้วยมันเป็นอะไรที่แบบน่าเบียวอะไรเงี้ยเบียวคาดว่าเออเราทำหน้าที่อะไรประมาณนี้ มันโอสนุกกว่า มันดีกว่าเกม shooter เลยนะ มันดีเหี้ยๆเลย โอ้ยอีกละหลุดคำอีกละ อืมใครต้องตั้งเป็นสิบแปดบวกนะแม่งเซ็ง อืม บ่นยับเลย คือถามว่าโปรแกรมกันโกงมันมีประสิทธิภาพไหม มันก็มีแต่ถามว่า มันก็ไม่ก็พูดซ้ำอีกหลายรอบแล้วว่ามันไม่มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ มันทำให้ผมนึกถึงพวกโปรแกรมกันเถื่อนนะ ที่มันต้องแบบทำนู่นทำนี่เผลอๆแม่งทำให้ performance เครื่องแย่ลงไปด้วย เหมือนผลักภาระให้ผู้เล่น ไม่ไม่ผิดหรอกการปกป้องสิทธิทรัพย์สินทางปัญญา แต่จะดีกว่าไหมถ้าทำให้มันเข้าถึงง่ายกว่านี้ เมื่อเข้าถึงง่ายแล้วมันเราจะได้รู้แก่นว่าเกมนั้นๆน่ะมันสนุกไหมอะไรประมาณเนี้ย แค่นั้นเอง ผมถึงคิดว่าสิ่งศัตรูที่น่ากลัวสำหรับ Steam ก็คือ จี โอ จี ที่ ถ้าเราจะพูดแพลตฟอร์มนั้นก็คือ Good Old Game มันก็แบบมันดีหลายอย่างคือเกมเก่า ได้รับการปรับปรุง ได้รับการปกป้องว่าเออคุณครอบครองเกมในแพลตฟอร์มเราแล้วจะอยู่กับคุณตลอดไปซึ่งในขณะที่แพลตฟอร์มอื่นนั้นไม่รู้ว่ามันจะหายไปตอนไหนต่อให้เราซื้อเป็นเจ้าของก็ตาม ถ้าเอาคร่าวๆสำหรับ จี โอ จี นะก็คือ ซี ดี เจ็ด ซี ดี Projekt Red อ่ะคนที่ทำ Witcher กับ Cyberpunk น่ะนั่นแหละ แนวคิดโคตรขบถเลย ปกติ ค่ายเกมใหญ่ๆมันมักจะแบบ ทำตามอะไรบ้าๆบอๆแบบ ขวางขวาง ขัดใจลูกค้าแต่ไม่ขัดใจนายทุนแต่ในทางกลับกัน ซี ดี Projekt Red แล้วก็ ไอ จี โอ จี มันก็ ทำเอาใจลูกค้าแต่ขัดใจนายทุน <laughs> อะไรประมาณนั้นอะ เออหมดพอดีแต่น้ำยังไม่หมดเลย อ๋ออืมอร่อย คือ นี่แหละคือมันอย่างน้อยก็มีสิ่งที่เรียกว่าดีกับแย่รวมกัน วงการเกมมันไม่ได้ยีมันไม่ได้แย่ไปตลอดหรอกบางที่แบบมันมีคลิปสองพันสิบสามแล้วก็มีแบบ โอ้ทำไมปีนี้มันแย่จังอะไรประมาณนี้มันไม่ได้แย่หรอกมันมีดีกับแย่แต่แค่ว่าเราไปใส่ใจอะไรมากกว่า ปีที่แล้วถามว่าแย่เยอะไหมก็ไม่เฉยๆเรื่องอันนั้นเยอะ เรื่องความหลากหลายที่ไม่หลากหลาย เรื่องความหลากหลายที่แปลกๆคือมันก็เฉยๆแหละ เอาจริงอาจจะเป็นเพราะว่าเรา ติดตามข่าวเกมมานานอะไรเงี้ยติดตามกระแสเกมมานาน มันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เฉยๆแบบมันก็แค่แบบ ไม่ได้อะไรขนาดนั้น ไม่ได้จะน่าจะเรียกปรุงมากกว่าเพราะบางทีอะ เราลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าเราเล่นเกมเพื่ออะไรอะ คือ ผมก็เคยพลาดตรงที่ว่า คุยกับเพื่อนว่าเอ้ย ทำไมเกมนี้ ดีกว่าเกมนี้แล้วก็เอาไปเป็นโล่ปกป้องไว้ไล่ คือผมพูดในวงเพื่อนเอ้ยไม่พูดดีกว่าเพราะมันจะเสี่ยงทัวร์ลง ผมเข้าใจว่า เกมดี เกมนี้ดีแล้วเราจะเอามันเป็นเครื่องมือไปโจมตีเกมที่แย่ ซึ่งถามว่ามันก็มูลสะใจแต่ถามว่ามันช่วยอะไรไหมมันก็ไม่ช่วยอะไรหรอก มันก็แค่แบบเออทำให้ดูดีเฉยๆแค่นั้นทั้งที่มัน เฉยๆมันมีเกมดีกับเกมแย่อยู่แล้วมันจะไปเปรียบเทียบเพื่อเพราะอะไรยกเว้นว่าอยากได้ยอด engagement อะไรเงี้ย อ๋อเหรอ แต่ถ้าผมมีความรู้สึกเอาชัดเจนเลยนะ ผมกับรู้สึกว่าบางเกมมันเหมือนเกมนี้แต่มันไม่สุด สู้เกมนี้ไม่ได้เพราะเกมนี้เล่นสนุกเรารู้สึกสนุกกับมัน เกมนี้มันใกล้เคียงแต่เอ้ยมันก็มีจุดเด่นของมันประมาณนี้แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราได้สนุกขนาดนั้น คือพูดง่ายๆคือว่า โฟกัสความสนุก แล้วก็เรื่อง Optimize ด้วย <laughs> แม่งบางที Optimize แย่แม่งก็ได้แบบได้ตัวกินเครื่องไม่มีเหตุแบบไม่มีเหตุผลอะ เครื่องดื่มยังไม่หมดเลย เลหมดแล้ว อืม เราก็ล้างมือแปลกๆอ่ะขอโทษที่ช้านะ น่าจะไม่ได้ยินมั้งไม่ไม่อยู่ไกล ล้างให้เสร็จ ล้างมือเสร็จก็กินน้ำต่อ แต่น่าจะปิดละคนก็คุยทำเท่าที่คุยได้แล้วกัน คุยเพื่อระบายมั้งไม่ใช่อย่างน้อยก็ได้คุยได้พูดบ้างเพราะผมไม่ค่อยได้ ทางดังไม่ค่อยได้เข้า Discord เท่าไหร่เพราะมีปัญหาเรื่องไมค์ ว่าจะซื้อไมค์ใหม่แต่ก็ยังลังเลอยู่ว่าเอ้ยจะซื้อดีไหมเพราะ เอ๊ะ เพราะก็ยังรู้สึกว่าพอซื้อมันก็เหมือนเอา เสียทรัพย์ประมาณนั้นแต่ช่างเถอะ น่าจะพูดเรื่องเรื่องนี้นานพูดเรื่องเรื่อง เรื่องอันนั้นเรื่อง เรื่องรายได้เรื่องเงินอะไรเงี้ยเงินเงินทองทองเป็น ของที่อยู่คู่กับเราโคตรนาน ล้างจมูกไปรอบแล้วคือเดี๋ยวค่อยล้างแล้วกัน เดี๋ยวดื่มเสร็จ อัดเสร็จค่อยล้าง โอเค ยี่สิบนาทีเอาสักสามสิบนาทีแม่งเลยแล้วกันโอ้หยุดทำอีกแล้ว เออเออยังมีอยู่ มีเลอนิดหน่อยของอร่อยจริง ทำ <laughs> เป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ เป็นพูดคุยไปในตัว แต่ถามว่าจะทำเป็นคลิป ทำตัดต่อไม่ไม่ โยนโยนไฟล์ปุ๊บใส่ thumbnail ใส่รูปเสร็จปุ๊บอัพโหลดเลย โคตรโคตรขี้เกียจแต่มันก็ มันก็โอเคหรือว่าฟังยาวๆแล้วกันเพราะทำผมทำสไตล์อันนี้ผมทำสไตล์ฟังแล้วกัน มันสบายดีไว้ทำไว้อย่างอื่นด้วยไปไง เอ เอส เอ็ม อาร์ ในตัวเออแม่งโคตร โคตรไม่มีจุดหมาย เออ เอาพูดอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าเอาเอามันออกหัวอาจจะ <coughs> เอามันออกจากหัวแล้วกัน คือช่วงหนึ่งจะพูดดีไหมเพราะผมกับรู้สึกว่าอ่ะเรียก content creator ดีกว่าง่ายง่ายดีเพราะ การทัวร์ลง ไม่เอาดีกว่าเพราะเรารู้สึกว่าเรากลับรู้สึกว่า บางทีอ่ะคนเรามันเป็นคนที่บางเออไม่ใช่บางทีเราก็เจอคนประเภทที่เรียกว่า พยายามเอา เราให้ผิดแล้วลากไป แดนประหาร แล้วก็ทำอย่างนั้นเรื่อยๆอ่ะ คือเหมือนเราและ <laughs> ทำมันยังไงก็ได้ให้เรามาคิดมากที่สุด แล้วก็คือความถูกต้องผมก็เลยรู้สึกว่ามันมันก็เกินไปอ่ะ บางทีอ่ะบางประเด็นมันไม่ได้เป็นมีผิดถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก มันจะเออโนนาพูดเรื่องระบบเยอะเลยแต่ก็เออช่างเถอะเดี๋ยวมันเสี่ยง สิบห้านาทีเลยเนี่ย ไม่สิ กินห้า อัดไปยี่สิบสามนาที บางทีเรื่องบางเรื่องมันก็ ถ้าเราพูด แบบไม่ได้ตั้งใจจริงๆมันก็เสี่ยงทัวร์ลงอยู่ดีมันก็น่าเบื่อเหมือนกันอะ อยู่ยากบางทีโลกอินเทอร์เน็ตแม่งก็เถื่อนจริงๆอะ ไปเจอเคสหนึ่งแบบมันก็เจอเคสแบบเอ้ยนานๆทีเราเจอ อ่าอะไรล่ะโปสเตอร์จะเรียกว่าหนังโปสเตอร์หนังไหมจะเรียกว่าเป็นการโปรโมท ภาพยนตร์ด้วยการวาด ภาพด้วยมือ แต่บางคนก็ดูถูกว่าเอ้ยทำไมมันดู อะไรไร ไรรสนิยมทั้งทั้งที่พวกคนก็อวย เอ ไอ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ไม่เข้าใจผมจะเรียกว่าโอ้มันก็พอๆกัน แต่ก็ช่างเถอะมันก็ประมาณนี้แหละเหนื่อยมันก็ เออ หมดละ เออหมดจริงแฮะ อืม พอพอพอโอเค โอเคนี่แหละโอเคคุ้มแล้วบันเทิงแล้ว โอ้ยโอ้ยอ่ะไปแล้ว ขอบคุณที่มาฟังไปจริงๆ บาย